โอ้ อันนี้คือเรื่องหาดของใครครับ
นี่แหละผมนอนนี่แหละ
ฮะ
ผมนอนนี่แหละ
นอนนี่
อ่า นอนนี่เลยอืม
โอ้ ชีวิตเรียบง่ายจริง
ไม่ได้ไม่ได้พิถีพิถันเลย
จาก จาก หลังเกษียณ
อ่า
เป็นข้าราชการ
ใช่
หลังเกษียณ คฤหาสน์ใหญ่โตไม่เอา
ไม่เอามันยุ่งยาก
นอนนี่มันดียังไงครับ เปรียบเทียบกับห้องแอร์
มันเป็นอิสระกับชีวิต มันเป็นธรรมชาติของชีวิต
นะฮะ
ไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ
การปรุงแต่งนั้นมันทุกข์นะ
ไปฝืนธรรมชาติ
มันฝืนธรรมชาติ
นะฮะ
เพราะฉะนั้น มีชีวิตอยู่แบบธรรมชาติมันมีความสุขกว่า นอนห้องแอร์เนี่ย ถ้าไฟดับเนี่ยเป็นไง เรียบร้อย
ทุกข์เลย
ทุกข์ ทุกข์หนักอีก
นะฮะ อากาศก็ไม่ถ่ายเท
บ้านบ้านหลังใหญ่ก็ไม่ดีต้องลำบาก ต้องทำความสะอาดเนี่ยลำบากมาก
ครับ ดูดฝุ่นอีก
โอ้ย ต้องมีคนใช้อีก คนใช้ พฤติกรรมไม่ดีก็
อ่า
ลักขโมยอีก
อ่า เครียดอีก
เกิดความเครียดอีกภาวะความเครียด
มรดกก็เยอะเงินทองมากมายกลัวเข้ามาปล้นอีก
โอ้โห <laughs> มีแต่ทุกข์
แล้วอยู่นี่มีใครกล้าปล้นไหม
ไม่มี
<laughs>
ไม่มีใครกล้า
ไม่ต้องมาล็อกประตูไม่ต้องอะไร
เออ
แล้วก็ฟังเสียงกบเสียงปลาอากาศก็โชยเย็น
โอ้ ธรรมชาติอ่า อยู่กับธรรมชาติดีที่สุด
อืม ธรรมชาติหลังเขา
อ่า
โอ้โห นี่สุดยอดของชีวิตบางคนเขาบอกว่า
ชีวิต
ฮะ
เออมีมะนาวกินไหมครับ มีมะนาวกินไหมที่บ้าน
มะนาวมีอยู่ มีอยู่ มะนาวแป้น
งูน่ะมะนาว โอ้โห เต็มต้น
อืม ครับ
เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็น แต่ว่าผม ผมพอมีอยู่
อ่าถ้าถ้าไม่มีเก็บไว้
ครับ อุ้ยน้ำใสนะเนี่ย
อ่าเนี่ยเรา
อุ้ยปลา
เนี่ยสูบน้ำบาดาลมาเติมไว้เนี่ย
ลูกปลาอะไรครับเนี่ย
หลายอย่างปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สก
โอ้แสดงว่าอยู่นี่เราไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้นี่ ชีวิต
อยู่นี่แหละ อืม
อยากกินปลาก็ได้กิน
โอ้ย
ผักสวนครัวแล้วก็มีเหลือขาย
ใช่ ใช่ เนี่ยสบายสบาย
บ้านไม่ต้องอะไรมากมาย
อืม
นี่ครับดู
ไม่ต้อง
ดูครับทางเข้าบ้านครับ
ไม่ต้องหรูหราหรอก
นี่ครับ มอมอมาไม่ได้นะเนี่ย
อ่าต้องระวังต้อง ต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด
มันเป็นเขาเรียกอะไรสัจธรรม เป็นเป็นปรัชญาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ใช่ เออ
เนี่ย
เออ
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ชีวิตต้องระวังต้องอย่าประมาทกับชีวิตหรืออะไรเนี่ยแล้วแต่เราจะคิดจินตนาการ
เออ ให้ให้จิตอยู่กับปัจจุบัน
อ่ะฮะ
ไม่ ไม่สอดสายไม่ไม่ฟุ้งซ่าน
อือฮึ อ่ะฮะ
อ่าแล้วแล้วชีวิตจะมีจะมีความสุข ทุกข์น้อย
ครับ
อ่า
แนะนำหน่อยครับว่าสำหรับใครที่อยู่ในเมืองตอนนี้อยากจะออกมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย มันต้องทำตัวยังไงต้องเริ่มต้นยังไง
โอ้มันต้องปรับปรับจิตใจขนาดใหญ่เลยนะ
ต้อง
ต้องปรับจิตใจขนาดใหญ่เลย ถ้ายึดติดเนี่ยคุณทุกข์เลย โอ้ฉันนอนเคยนอนห้องแอร์อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ถ้ามามาอยากมาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยไม่มีห้องแอร์ทำไง
ครับ
ปรับจิตใจได้ไหมถ้าปรับตรงนั้นได้ก็
อืม
ก็พอจะไปได้
จากเคยมีบ้านใหญ่ๆโตๆ
อ่า บ้านหรูๆเงี้ย
อ่า
มาอยู่อย่างนี้ได้ไหม
อ่า
<laughs>
จากเคยขี่รถป้ายแดง
อ่า
แล้ววันหนึ่งไม่ต้องใช้รถเงี้ย
เคยมีหน้ามีตาคนนับหน้าถือตาเงี้ยมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ
อืม อืม
เสียงนกกา
อืม
เสียงจิ้งหรีดลิงเลไล
อ่าฮะ อ่าฮะ
กับธรรมชาติ
ครับ
เนี่ย มันต้องปรับจิตใจขนาดใหญ่
แล้วแล้วที่ลาออกจากเกษียณก่อนราชการเนี่ย มันมันมันยังไงอ่ะมันต้องปรับตุใจก่อนไหม
ไม่เลย คือพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อม คืออิ่มอิ่มตัวแล้วไง
ไม่ก่อน ก่อนหน้านั้นเราต้องต้องทำอะไรก่อนไหมก่อนที่จะตัดสินใจออก มันต้องมาเตรียมเขาเรียกอะไรมาเตรียม
มันมีเตรียมที่มันมีที่อยู่แล้วไง
เตรียมพร้อมไว้แล้ว
อ่ามันมีที่อยู่แล้ว เออ เราจะไปทำตรงเนี้ยทำกิจกรรมเนี้ย ก็พร้อมแล้ว
บางคนบอกว่าเอา
ต้นไม้
ตอนนี้เงินเดือนสามสี่หมื่นห้าหมื่น
อ่า
แล้วเอาไปปุ๊บเราจะเอาเงินที่ไหนใช้อะไรเงี้ย มันต้องยังไงเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย
แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย
แล้วค่าใช้จ่าย
สิ่งไม่จำเป็นก็ไม่ไม่เอา
บ้านก็ไม่ต้องเช่ารถรถก็ไม่ต้องผ่อน
อ่าบ้านบ้านก็มีอยู่แล้ว
อ่าอาหารก็ไม่ต้องซื้อ
อาหารแล้วก็มีบ่อปลามีอะไรอ่า
อ่าฮะ รายได้ถึงจะไม่มากแต่มันก็อยู่ได้
อยู่สบายสบาย
อ่าฮะ
อ่าปลูกผัก พืชผักสวนครัว
ครับ
ได้ขายวันวันหนึ่งขายได้วันละสี่ห้าร้อยก็โอเค
อย่าง อย่างบางคนเนี่ยไม่เคยถูกแดดไม่เคยจับจอบจับเสียมแล้วยังไงอ่ะมันมันไม่อันนี้เหรอ
มันปรับตัวยากหน่อยงั้นนะ
ปีแรกหรือเปล่า
อ่า
มันผ่านไป
ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างขนาดใหญ่นะ
อ๋อที่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยเนาะ
ใช่ มันจะสู้ได้ไหม
จากไม่เคยโดนแดด
ออกไปอยู่แบบสบายๆอยู่คฤหาสน์
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอองั้นอยู่ได้ นี่เงินเงินเก็บใช้ใช้ตรงนั้นไป
อืม อือฮึ
แต่ถ้าอยากจะมืออยู่ธรรมชาติต้องลงทุนลงแรง แรงนี่สำคัญต้องลง
ลงแรง
ใช่ ต้องต้องทำตรงนี้
ครับ
ต้องเตรียมใจตรงนี้ให้ได้
อืม โอ้เห็นแล้วก็อยู่นี่เย็นสบายครับอยู่เนี่ย
<laughs> เออ
นี่ครับห้องน้ำในห้องน้ำใช่ไหม
ในห้องน้ำครับ
นี่ครับห้องน้ำไม่ต้องมาก่ออิฐบล็อกไม่ต้องอะไรมากมาย สังกะสีธรรมชาติมากๆอ่าฮะ
ง่ายง่าย ง่าย
เนี่ยฮะน้ำโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
มียี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมอันนี้
ตราบใดที่ยังมีแดด
อันนี้เครื่องเครื่องดันสปริงเกอร์
ครับ
เครื่องดันสปริงเกอร์
นี่ครับห้องน้ำ
ง่ายง่าย
สังกะสี
<laughs> ประตูประตูรีโมท
อ่าประตูไม่มีกร
<laughs>
อ๋อกรใช้ตะปูตะปูเกี่ยว
อ่าเชือกเชือกเกาะตะปูเลย
โอ้โหเรียบง่ายจริงๆนะเนี่ยดูครับยังกะบึง โอ้ข้างล่างเป็นหินนี่ใช่ไหมฮะเป็นเป็นหิน
เป็นหินครับ อันนี้เขาขุดขุดดินออกไป
อ๋อ
ออกไปทำถนน
ครับ
เนี่ยเขาแต่งเป็นขอบเป็นรูปบ่อให้
ติดถนนใหญ่
ไอ้ตรงนั้นก็ที่จะทำสต็อก กบ
ครับ
ขายทั้งปีนั่นก็ เขาขุดดินไปทำถนนเส้นนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อแล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย
เส้น
ไอ้หลังนี่คืออะไร
อันนี้
เป็นบ้านหรือเป็นอะไรตรงนี้
เป็นที่เก็บของ
อ๋อที่เก็บของ
เก็บสัมภาระพวกเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ โอ้นี่แหละครับ
แล้วกินน้ำกินท่าก่อน
นี่แหละครับสำหรับใครที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายดูครับ ชีวิตหลังเกษียณ ท่านก็เงินเดือนเยอะไม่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 น้อยนะฮะ มีพร้อมทุกอย่างแต่เลือกที่จะ พูดง่ายเหมือนกับ ไอ้อาสม
อืม
ของพระธุดงค์ ใช่ไหม
เนี่ย
แบบเรียบง่าย
ปรับปรับชีวิตให้เข้ากับธรรมชาติ
ครับ
ไม่ต้องปรุงแต่งมาก
ครับ
ปรุงแต่งมากมันทุกข์
นี่ โต๊ะอาหาร
น้ำเย็นตรงนี้นะครับ
นี่ โอ้นี่ นี่ธรรมชาติมาก นี่ นี่จีไฟใช้ฟืนแก๊สไม่ต้อง มีถังแก๊สไหมอยู่นี่ ถังแก๊สไม่มี
แก๊สไม่ได้เอาออกมา
<laughs> มีแต่ไม่ใช้